Guys สวัสดีทุกคนครับ อยู่ผมสองครับ และข้างๆนี่คือ
Hi, I'm มุกกี้ค่ะ
นี่ครับเป็นพริตตี้ลูกครึ่งเยอรมันของเราครับแล้วอยู่กันที่
Mirage Audio ค่ะ
วันนี้เนี่ยคนเยอะมาก ก็แค่จะบอกว่าเราเหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้น
Just last today.
ซึ่งถ้าคุณยังไม่มาถือว่าคุณพลาดมาก
Yes, don't miss it. If you don't come here, you really, really miss it.
และที่นี่ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับ ลดถึง หนึ่งหมื่น บาท ว้าว
So we have promotion ten thousand percent discount.
ถ้าอย่างนั้นครับ รีบติดต่อมาทันทีครับ ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือช่องทางไหนก็ตาม เพราะราคานี้มีแค่วันพรุ่งนี้เท่านั้นใช่ไหมจ๊ะ
Yes, so you can contact us at online or you can call our number. The tomorrow we discount.
สุดท้ายบอกเขาหน่อยว่า I love you
So I love you. Ich liebe dich ค่ะ
<laughs> บ๊ายบายครับ
ว่าว่า